สวัสดีทุก ท่านเลยนะครับนะ
At Carabao talking about.
ฮะตอนนี้เราติดนะฮะติดนะฮะไปไหนไม่ได้ทุกคน
Uh-huh.
ต้องมานั่งกองกันอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะฮะ
See, Papa, you want to open camera a little bit?
ตอนนี้ ยังไปไหนไม่ได้
I want you say hi with P K P
นั่งทำใจ
Her husband come.
ไปไหนไม่ได้นะทุกคน
All they driving from the mountain come see us, you know.
แล้วหลายคนว่า
อันนี้พี่เพชร
ทำไมถึงไปไหนไม่ได้ทุกคน
อันนี้
นี่เราเอารถมาล้างทุกคน
พี่นัท husband.
เอารถมาล้างนั่นเองนะมีครบชุดเลยนะดูตรงนี้
They come from สกลนคร see us.
ว้านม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 
<laughs>
โชว์นมโชว์นม
เออ
ครับ
That's why I they, they want surprise Papa, but Papa not here.
นี่ทุกคนเอารถมาล้าง โอ้โหสุดยอดเลยร้านนี้นะฮะเอารถมาล้าง
โอเค
ก็เลยไปไหนไม่ได้นะทุกคน
เพราะเพราะเบียร์ต้องการรสสะอาด
เดียต้องการรถ
ใช่ว่าวิวไม่ล้างรถนานแล้วพี่
มาอยู่ตรงนี้พอดีเลยเนาะ
อืม
บ้านพี่ไม่มีทุกอย่าง
ครบชุดเลยไหม
อืม
ไม่ต้องไปไหนเลยไหม
ล้างรถเสริมสวย
อืม
นวดก็มี
อืมนวด เออ
เดิมในบ้านนวดเก่งนะ
เหรอ
เออ
อยู่ที่นู่นมีตรงนวดนะครับที่นู่น
มีที่เราหาได้อยู่เดี๋ยวส้มจัดการได้อยู่
โอเค เท่าไหร่พี่ เท่าไหร่ สอง
ฮัลโหล
โอ้ยจ้างไอ้นกก็ได้หมอนวดเนี่ย
ย่าเด็ก อย่าเด็กเด็กเน็ตกูด
ไอ้นกนวดปะ
พี่นกมาพักผ่อน
ให้พี่พี่นกจะนวดไหม ให้ให้คนมานวดให้พี่นกก่อนนะ เอาหมอนวดไหม สบายตัวพี่ เพราะว่าเทียดีแลกต้องผ่อนคลาย
โอเค
ผ่อนคลายร่างกายเราต้องแบบ
ที่ลิสามี
นั้นด้วย
อ่าฮะจ้ะโอเค that's good that's good
สวนผัก ในบ้านพี่ลิสา
To run the show. Okay.
บรรยากาศ นั่งรอ
And you talk to Rai already the plan for for Pattaya? Okay, okay. Yeah, I can come down thirty or thirty-one, Baba. It's no big deal, you know. I can just come down to one, uh, you go to Pattaya and, you know, see show and bring you and we come back. We don't need to go to today, you know. Ah, the hotel so have so many. I just waiting to talk to Papa to find out booking because I want to be sure what day Papa want to go. And uh, for me, you know, I can just go pick up you and come back, you know. When Papa want to spend time in Bangkok more, okay, I tell Papa, you know.
อืม อืมทุกคนรถมาล้างกัน ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
Or yeah, or you want to hang out in Bangkok one day, two day, or you want to go back, or stay with Rai one day.
ต้องรอ ล้างรถเสร็จนะ ฮะ
But I come pick you up number twenty-one,
นกจะเล่นน้ำปะ
you know. Or number thirty-one.
เล่นน้ำไหม ต้องรอมึงหน่อยนะ
thirty or thirty-one, you know, any day.
ฮัลโหล
นั่งกองกัน บรรยากาศวันนี้ทุกคนนี่
ฮัลโหล Okay, okay. I I hear you now. Just yeah, I hear you. Yeah. Okay. Yes, I love that. It's so beautiful. I love that. He play very good.
อืม
Okay ครับ I I will I will I post my Facebook.
อืม
Okay, Papa, I let you go because my net already start working. I love you so much. Have fun, okay?
คุยอะไรกันเนี่ยเบียร์ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เจอกัน
พี่บอกรักสามี
อ่า
อืม
ทุกวันไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน
รักป๊าป๊า
จะต้องบอกรักป๊าป๊าทุกวัน
อืมรักป๊าป๊านะ
ยี่สิบกว่าปีแต่งงานกันบอกรักกันทุกวัน
อ๋อ
ทะเลาะกันนะ
อ่าอ่า
ตอนเช้ามาต้องบอกรักกัน
อืม
บอกรักเสร็จก็เดินจากไป
เหมือนเบียร์พี่เบียร์ก่อนจากกันต้องหอมแก้มกันก่อนนะ
ใช่ใช่
ก่อนจากกันหรือว่ากลับไปหากันต้องหอมแก้มก่อนต้องกอดก่อน
ใช่ใช่
เบียร์จะทำแบบนี้ตลอดเด้พี่เพราะมันแสดงถึงความรักแล้วก็ถ้าเรามีลูกมีอะไรต้องทำให้ลูกเห็นใช่
ใช่ใช่ เราต้อง อย่าอายที่จะแสดงความรัก
แมน นี่ก็
เนี่ยจำไว้
ใช่
ผัวเมีย
นี่
อืม
อย่าอายอย่าอายกันผัวเมียกัน คนที่จะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราตอนเราตอนเราตายอ่ะมีแต่ผัวกับเมียแหละ
อืม
ฉะนั้นจะอายทำไม รักกันต้องดูแลกัน รัก
อืม
เข้าใจไหม
กันต้องบอกรักกัน
เข้าใจไหม หลับ นั่งเป็นหลับ
โอ้ยพี่นะ ใครจะมองพี่ก็ได้ยังไงก็พี่ไม่สนอ่ะ
อืม
พี่เจอหน้าผัวพี่พี่บอกรักผัวพี่
อืม
พี่นิสารู้ไหมแต่ตอนเช้าหนูมีวิธี หนูต้องกระโดด
กระโดดคว่ำเลยใช่ไหม
ทับ
ทับเลยใช่ไหม
แล้วก็
เขารำคาญช่างเขาอย่าสนใจ
บอเป็นมานานแล้วกระโดดทับแล้วก็
เออใช่แบบนั้นเลยทำไปเลย
แล้วก็ซ้ายทีขวาทีจนกว่าจะตื่น
เออเจอเลย
ถ้าเขาหมั่นไส้เขาที
ไม่แต่แต่
อะไรอะไรเขานอนดึกก็
ผัวเราอ่ะเราแกล้งได้สนใจทำไม
อืม
ชอบไม่
เออ
กับใครก็แล้วแต่หนูชอบเล่นไงพี่นิสาหนูชอบหนูชอบจะชอบฟัดชอบ
เออ ใช่
แกล้ง
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่า
อืม
เรา
บ้าน
เราไม่อายที่จะแสดงความรักกับคนที่เรารักอ่ะ
ใช่บ้านบ้านหนูก็เหมือนกันบ้านหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ขนาดกับพี่นัทหนูยังบอกรักพี่นัททุกวันเลย
นะใช่
เออ
แล้วพี่นิสาคิดอะไรกับหนูไหมเนี่ย
รักสิ <laughs> ใช่ไหมเบียร์
อืม
ถ้าไม่รักจะบอกว่ารักทำไม
อืม
เออ มันยังเบียร์ยังบอกรักเบียร์เลย
ใช่
บ่าวนกก็บอกรักบ่าวนก
ใช่
รัก
บ่าวนกรักพี่ไหม
เออแต่เขาอยู่ในห้วงแห่งความรัก
รักรัก
อ่า
คนเราคนคน
บ่าวนกบอกรักรัก
อืม อืม
เด้อรับมุกทันนะเนี่ยแหม
พี่นกอยู่ในช่วงสีชมพูอยู่ตอนนี้
เด้อเด้อเด้อ
หัวใจเป็นสีชมพู
เนี่ยเออก็ยิ้มเลยยิ้มเลยเออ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 
แต่จริงๆเนาะ
ไม่ธรรมดา
อยากเห็นคนนั้นจังเลยอ่ะ
แพ้อยู่ไหนพี่นกมาเที่ยวไหมอ่ะ
เออ
ไม่ได้พาไปหา
เออใช่
หืม
ปทุม
ปทุมนะกรุงเทพ โอ้ยไกลแฮะ
ไกลแค่
ไปบอลาเบีย
โอ้มันไกลเท่าไหร่ปทุม
เออพบรักกันตรงไหน
ในโซเชียล
อ๋อใครจะรู้เพื่อนพี่แต่งงานกันในโซเชียลก็มี
อืม
มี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  คนเราใครจะไปรู้
เบียร์ก็โซเชียลเบียร์กันนะ
เรายังรักกันในโซเชียลเลยพี่นัทพี่เพชรเนาะ
เบียร์คุยกันในเฟซบุ๊กก่อนเนี่ย
บอก
เออ
เออ
อืม
ใช่ไหมความรักเรายังเกิดกันในโซเชียลนะ
อืมใช่เหมือนหนูก็เออเหมือนหนูก็พี่นิสา
สามคนเราอ่ะ ปรึกษากัน
อืม
ใช่ ตั้งหัวจุ่มกัน
นั่งหัวจุ่มกันสามคน
ความ ความรักมันเกิดอะไรทุกที่เนาะ
เออรักแบบพี่น้องรักแบบผัวเมียรักแบบแฟนเกิดได้หมด
ใช่
ถ้าไม่มีโซเชียลเราจะรู้จักกันได้ไงใช่ไหม
อืม
เออใช่ไหมเบียร์
ใช่อยู่ทั้ง
เบียร์ก็ เบียร์ก็เกิดรักพี่ตอนในโซเชียลนะ
ใช่
เบียร์หลงรักพี่ทุกวันที่พี่พิมพ์เข้าไปเบียร์ก็บอกอุ้ยผู้หญิงคนนี้อะไรพิมพ์ดีจังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เออ
นี่
ถูกต้อง ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
คุยกันเอ้าถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิป
อุ้ย
ถ่ายคลิป
เล่นไปตั้งเยอะ เอาอีกแล้วหลุดอีกแล้ว ไม่ได้สร้างบาปเด้อหลุดจริงๆ
ใช่ ใช่ ใช่
ฮะ แหนถ่ายพอรู้ว่าพี่รู้ตัวปั๊บอื้อหือกล้องมาเลยนะ เออ
เบียร์ เราจับพี่นิสาลงน้ำหน่อยเดี๋ยว
พี่ว่ายน้ำไม่เป็นเล่นไม่ได้
<laughs> หนูก็ว่าย
เออบอกไว้ก่อน
โอเค
หนูก็ว่ายน้ำ
แล้วจะไปเล่นน้ำกันต่อเนาะ
บอกบอกไว้ก่อนพี่ว่ายน้ำไม่เป็นอะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวเราจะไปเล่น
ใช
นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด่แชร์กับบีด้วยนะครับสวัสดีครับ
น้ำ หนูว่ายน้ำไม่เป็นให้ไทยอุดรลง